สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มีคำตอบแล้ว อดีตศัลยแพทย์ ไขข้อสงสัยเลือดแตงโม เสียชีวิตบนบกหรือในน้ำ ล่าสุดเมื่อรุ่งเช้าของวันที่ เจ็ด มิถุนายน หกห้า อดีตศัลยแพทย์ พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ได้ทำการทดลอง ไขข้อสงสัยปมเลือดของศพแตงโม เอาไว้ถึง สี่ ตอนด้วยกัน โดยบอกว่าเลือดออกบนบก versus ในน้ำ โดยอดีตศัลยแพทย์นั้นได้ทำการทดลองเลือดออกบนบก versus ในแม่น้ำ พร้อมโพสต์ภาพลิ่มเลือดประกอบ เพื่อไขข้อสงสัยในคดีของแตงโม ตอนที่หนึ่ง ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์พื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง เม็ดเลือดแดงมีความดันออสโมรา หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม เอ็ม โอ แอล ต่อ L เมื่ออยู่ในน้ำจืด ไฮโปโทนิก น้ำจะเข้าไปในเซลล์ เซลล์จะบวมและแตก ฮีโมไลซิส และเหมือนกับน้ำหวานสีแดงที่ละลายน้ำ คือสารละลายน้ำแดงไม่ขุ่น ไม่มีเม็ดเลือดแดงตกตะกอน หรือเพราะว่าแตกหมด และอยู่ในน้ำเกลือ normal เกิดความสมดุล สารละลายแดงขุ่น ตั้งทิ้งไว้มีเม็ดเลือดแดงตกตะกอน หนึ่งจุดสอง ในการเกิดลิ่มเลือดหรือ blood clot ไฟโบรโนเจน หรือละลายน้ำเปลี่ยนเป็นไฟบริน และต่อมาอดีตศัลยแพทย์ได้ทำการทดลองเลือดออกบนบก versus ในแม่น้ำตอนสอง เมื่อเลือดออกโดยมีการทดลองน้ำเลือด ใส่น้ำแต่ละชนิด สองจุดหนึ่ง อยู่ในน้ำจืด สองจุดสอง อยู่ในน้ำเกลือ normal และ สองจุดสาม แข็งตัวบนบก ต่อมาได้ทำการทดลองเลือดออกบนบก versus ในแม่น้ำตอนสาม เมื่อเลือดแข็งตัวมีลิ่มเลือด ตกลงไปในน้ำจืด มีการโพสต์คลิปการทดลองนำเลือดลงไปในน้ำ และตอนสุดท้ายคือการทดลองเลือดออกบนบก versus ในแม่น้ำตอนสี่ ตอนสุดท้าย ให้ภาพเล่าเรื่อง ซึ่งภาพข้างซ้ายจะเป็นก๊อซที่เปื้อนเลือดที่แข็งตัวบนบก และตกลงไปในน้ำกับภาพขวามือที่เป็นก๊อซเปื้อนเลือดที่ออกในน้ำจืดนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่อดีตศัลยแพทย์ได้มีการไขปมเรื่องลิ่มเลือดในคดีแตงโมด้วยการทดลองเอาไว้สี่ตอน ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ